สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Honda Civic FK นะครับผม คันนี้ใส่เป็นล้อ Rays ห้าสิบเจ็ด CR นะครับผมขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า นะครับผม Offset สี่สิบ นะ กับยาง สองสองห้า Landsail RS ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ใส่เข้าไปก็จะ หุบประมาณนี้นะครับคันนี้มีใส่เบรกใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกล้อง GoPro ถ่ายนะครับแดดร้อนครับขออนุญาตใช้ร่มนะครับแสงที่ร่มมันจะเข้าไปในรถนะครับ fitment คันนี้จัดอมหน้าหลังมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหน้านะครับ โคตรเตี้ย ก็ไม่สามารถที่จะนิ้วสอดได้นะครับเพียงเลยนะครับเบรกใหญ่มากนะครับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็เช่นกันนะครับอมๆสวยๆนะครับ fitment คือแบบสุดแล้ว สุดสตับนะครับ ล้อหลังก็จะหุบกว่าล้อหน้าชัดเจนนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ หล่อๆนะครับ step นี้ ล้อชุดนี้นะครับล้องาน Promax เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีแจ้งราคาเลยล้อ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็ ตัวยางนะครับล้อพร้อมยางเซตนี้จะจบอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น คือจบทุกอย่างแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูล้อดีกว่าไปอ่ามาต่อที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อเลนะครับ เลห้าเจ็ดนะครับเป็นสติกเกอร์แปะนะครับแล้วก็จะมีปั๊มเลตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปั๊มโลโก้ตรงนี้เลยนะครับเป็นงานปั๊มนะ สีดำเงาก้านยกนะครับ มิติก้านคือมิติก้านคือยกจัดๆเลยนะเห็นนะ แล้วก็สติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นให้มันเข้ากับสีแดงกับตัว Brembo นะครับที่ใส่มานะครับ ตัวยางเป็นยาง Landsail Landsail นะครับเป็นเบอร์สองสองห้าสี่สิบสิบแปดนะครับ ยางเป็น อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้านะครับเป็นตัว ลายเดียวกับ Bridgestone ศูนย์ศูนย์สี่นะนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับแก้มอมสวยๆเลยอมตรงๆเลยนะครับตอนแรกมาเนี่ยจะเป็น แก้มยางทั่วไปมันจะไม่อมมากนะครับแล้วก็จัดเซตให้มันอมสวยๆเซตนี้นะครับจบอยู่ที่ สามหมื่น บาทถ้วน นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเบรกนะแค่ล้อนะครับ หล่อจัดเลย โอเคนะครับผมก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่ง Honda Civic FK นะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่โคตรสวย แนะนำเลยนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อที่หลบเบรกเกือบทุกรุ่นนะครับ ใครที่ว่าเบรกใหญ่ลองมา test ล้อตัวนี้ดูก่อนได้เลยนะครับผมบอกเลยว่า จบสวยแน่นอนโอเคนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 เก้าสวัสดีครับรอๆเลย